ปุ๋ยพืชสดพี่น้องเอ้ย ปุ๋ยพืชสด เฮ็ดอยู่หลังบ้าน ปุ๋ยพืชสด ได้ห้าโล อยู่หลังบ้าน แปลงหลังบ้าน แปลงหลังบ้าน บัดนี้สิมาเฮ็ดปุ๋ยพืชสด บ่ต้องเอาอั่น บ่ต้องเก็บถิ้มแหมพี่น้อง บ่ต้องเก็บถิ้ม บัดนี้มันสิเป็นปุ๋ยเลย เราค้นทับ ค้นทับ ค้นทับเลย สับลงไปสับให้มันอยู่ใน ตอนนั้นเอาอั่น ตอนนั้นเอาอั่นเฟียง เอาเฟียงโปกแม่นบ่ เอาเฟียงใส่เป็นรองพื้น บัดนี้เฟียงก็เป็นดำเป็นปุ๋ยไปเลยพี่น้อง เป็นปุ๋ยไปเลย เป็นปุ๋ยไปเลยเดี๋ยวมึงดู เป็นปุ๋ย แปลงผักอยู่บ้าน เป็นปุ๋ยไปเนาะ ปลูกบักแตงไว้ข้าง แตงกำลังเป็นหน่วย หมักไว้ เอาขี้ดินถมไว้ ถมไว้มันเป็นปุ๋ยพืชสด ปุ๋ยพืชสดเด้อพี่น้องเอ้ย พืชสด ปุ๋ยพืชสดนี่ เราบ่ต้องเอาไปถิ้มทางนอก เราบ่ต้องไปถิ้มทางนอก เราหมักไว้นี่ หมักไว้ หมักไว้ คนหมักไว้เลย ยับสับไว้นี่ สับให้มันนั่นเลย มันเป็นปุ๋ยพืชสด บัดยามเรามาปลูกเราก็เอาปุ๋ยหมักมาปลูกคือเก่า เฮ็ดอยู่หลังบ้านเด้อพี่น้องเอ้ย ยามหมักก็หมักก็คือเก่า มีแต่ เฮ็ดให้มันเป็นปุ๋ยพืชสด ปุ๋ย ปุ๋ยพืชสด เราบ่ต้องไปบำรุงอิหยังยาก เรา พืชเอาหญ้า เอาหญ้า เอาผัก ที่เศษผักเศษหยังนี่ เฟียง เอาเฟียง เอาเศษผัก เอาเศษใบไม้ เศษอิหยังมาลงในนี่ ลงแล้วเราก็ถมไว้ ถมพืช อันนี้ก็งาม ก่นเป็นหลุมไว้บัดนี้หมักอยู่ในหั้น หมักก็ขี้ดินหมักไว้ เฮ็ดเป็นหลุม เป็นหลุมไว้ เฮ็ดเป็นหลุม เราก็เอาใบไม้ ใบเศษ เศษผัก เศษอิหยังลงไว้ในเศษผัก เศษผักลง เราก็เอาขี้ดินถมไว้ บัดนี้ อั่น ฟางที่เราปูนี่ ฟางที่เราปู มันสิเป็นเปื่อยยุ่ยแล้ว เปื่อยแล้ว เปื่อยแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นฟาง เศษฟาง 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 เราเปื่อย บัดนี้เราก็เอาใบไม้ลงไว้ ใบไม้ อันนี้ก็ก้นหลุมไว้ ก้นหลุมไว้ กลหลุม เราบ่ต้องไปเฮ็ดหมักยากหมักในโตเลย กลหลุมไว้บัดนี้เราก็ กลหลุมไว้ให้มันมีเศษใบไม้ เราก็ถมไว้ ถมไว้ ถมบัดนั้นก็เป็นปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักในโต ปุ๋ยหมักในโต เศษฟางเศษหยังเราก็มีอยู่แล้ว หมักไว้ในโต เศษหญ้าเศษยู เศษหญ้าเศษยูเราบ่ต้องเอาไปถิ้มทางนอก บ่ต้องเอาไปเผา บ่ต้องเอาไปออกจากเขตทางนอกแปลง บัดนี้เรามาเฮ็ดใส่แปลง เสียหญ้าแล้วก็ใส่ลงในหั้น มันสิเป็นปุ๋ยไปในโตเลย เป็นปุ๋ยบัดนี้เราก็สิเอาปุ๋ยหมักปุ๋ยหยังเราใส่มันก็สิบ่ได้ใช้หลาย มันก็สิงาม เราก็มาใส่ได้มื้อละแปลงละหยังก็ดี หมักไว้ หมักไว้ในโตเลย เศษผักนี่เห็นบ่เศษผัก เศษผักเด้นี่ เป็นเงาเป็นต้น เงามัน เราก็เอาแต่ยอดมันไปขาย เฮ็ดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ได้หมากได้ผล ยุ่งไปในโตเลย เพีย เฟียงเศษเฟียงมันก็เปียยุ่ยแล้ว เปีย อืม มันสิอยู่ประมาณนี้ เป็นปุ๋ยหมักในโตเลย เช้านี้ก็ได้แปลงนี่ล่ะค่ะ ปุ่นเตรียมไว้แล้ว เตรียม สิเอาไป ขายแล้ว มื้อนี้เพิ่นสั่งห้าโล สั่งห้าโลเด้อพี่น้องเอ้ย สั่งห้าโล ก็ได้ประมาณนี้ล่ะค่ะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาเบิ่ง สาระน่ารู้วันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ